นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทะภิกขเว อริยสาวโก สติมาปรเมนะ สติเนปะเกนะ สมนาคโต จิรกตัมปิ จิรภาสิตัมปิ สริตา อนุสริตา ติ บัดนี้จะแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดา ในสตินทริยกถา เพื่อเป็นทางเจริญ ศรัทธาความเชื่อ ภาษาทะ ความเลื่อมใสของพุทธมามกชน โดยสมควรแก่เวลา เนื้อความแห่งพระสูตรนั้น ความว่าภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีสติ ประกอบไปด้วยสติ เป็นเครื่องรักษาตน เป็นอย่างยิ่ง ระลึกได้ ระลึกตามได้ ถึงการงานที่ทำ คำที่พูดแล้วแม้จะผ่านมา แม้เนิ่นนานได้ ดังนี้ คำว่าสตินั้นก็ได้แก่ ธรรมชาติเครื่องระลึกได้ ในเมื่อก่อนจะคิดจะพูด จะทำหรือจำสิ่งที่ทำที่ คำที่พูดแล้ว แม้นานได้ และความรอบคอบ ไม่เผลอเรอ อันเป็นธรรมะคู่กับปัญญา ความเฉลียวฉลาด อันสามารถคุ้มครองตน ให้พ้นไปจากความเสื่อม สนับสนุนให้บรรลุความเจริญ สูงขึ้นตามลำดับ นี้เป็นลักษณะ แห่งสติ สตินี้เป็นธรรมะสำคัญ เป็นเครื่องห้าม เครื่องกัน ความหลงไหลตามกาลกิริยา หมายความว่าหลงตาย อุปถัมภ์บุคคลให้แสวงหาบุญ อันจะเป็นที่พึ่งพำนัก ในสัมปรายภพ ด้วยความไม่ประมาท จริงอยู่ การจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งจะเป็นการเรียบร้อย ไม่ให้บกพร่องผิดพลาด ยามต้องอาศัยสติ เป็นเครื่องควบคุม กำกับใจของบุคคล ผู้ที่ประกอบกิจการงาน ถ้าขาดสติเสียแล้วก็ยากที่บุคคล จะทำอะไรให้บริบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นสติ จึงเป็นธรรมะที่จำต้อง ปรารถนา ในกิจการงานทั้งปวง ทั้งในทางโลกและทั้งในทางธรรม ในทางโลกบุคคล ผู้จะรักษา ตัวให้ปลอดภัย ในที่ทั้งปวง ก็ต้องอาศัยความเป็น ผู้มีสติ ยกตัวอย่างในกิจการ เป็นต้นว่าการเดิน ที่จะไม่ให้พลาด ไม่ให้บกพร่อง ไม่สะดุด หรือไม่ให้ถูกชนถูก หรือไม่ให้ถูกโดนชน ก็ต้องเป็นผู้ไม่เหม่อ ไม่เผลอเลอ คอยระวังตัวอยู่ ผู้ที่ต้องประสบอันตราย เพราะการเดินของตน ก็เพราะความเผลอขาดสติ ในทางคดีธรรม บุคคลผู้จะรักษาสุจริต ให้เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ไม่ประพฤติทุจริต ผิดทางธรรมะ ก็ต้องอาศัยความเป็นผู้มีสติ รู้สึกตนแล้ว และยั้งใจไว้ทันการ ไม่เป็นไปตาม อำนาจของความทะยาน ความละโมบ และความแค้นเคือง สติเป็นธรรมมีอุปการะมาก ทั้งทางโลกและทางธรรม เห็นปานชนี สมเด็จพระผู้มีพระภาค จึงทรงสรรเสริญโดย นัยยะว่า สติโลกสมิชาคโร สติเป็นธรรมะ เรื่องตื่นอยู่ในโลก โดยอธิบายว่า ความระเริงมัวเมา ในวัยว่า เรายังเป็นเด็กอยู่ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ ในความไม่มีโรค ก็คิดว่าเรายังเป็นผู้มี ร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์ มีกำลังวังชาดีอยู่ มัวเมาในชีวิต และของที่รักที่ชอบใจ ไม่ได้เฉลียวถึงอนิจกรรม เปรียบด้วยความหลับ เพราะเป็นอาการของคนที่ ปราศจากสติ ตั้งอยู่ในความประมาท เป็นเหตุให้ทอดทุระ ในกิจกรรม อันเป็นทางเจริญ และเป็นเหตุให้กระทำกรรม อันเป็นไปในทางเสื่อม สติความระลึกรู้ทันเหตุการณ์ เป็นธรรมะสำหรับ ห้ามกัน ความระเริงมัวเมาเช่นนั้นเสีย ยังบุคคลให้ขมักเขม้น ไม่ทอดทิ้งธุระ ในกรรมอันเป็นทางเจริญ ไม่ดำเนินไปในทางเสื่อม เปรียบด้วยบุคคลผู้คอยปลุก ให้ลุกขึ้นประกอบการ และเปรียบด้วยบุคคล ผู้คอยเตือนให้ระวัง ในอันตราย บุคคลผู้ตื่นอยู่ย่อมเป็น ผู้อาถรรพ์ และเห็นเหตุการณ์นั้นเป็นวิสัย ของจักษุฉันใด บุคคลผู้มีสติอยู่ ย่อมสามารถ รู้จักทันเหตุการณ์ และรู้จักแก้ไข เพื่อความเจริญแก่ตน และคนอื่นฉันนั้น เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นธรรมะ เรื่องที่ตื่นอยู่ในโลก สตินี้เป็นคู่กันกับสัมปชัญญะ คือความรู้ตัว ย่อมเป็นประโยชน์แก่คนทุกจำพวก แม้พระสารีบุตรเถระเจ้า ก็ได้กล่าวสรรเสริญธรรมะคู่นี้ไว้ว่า ดเวธัมมาบหุการา สติจะ สัมปชัญญัญจะ ธรรมะสองประการ มีอุปการะมาก คือสติและสัมปชัญญะ สติและสัมปชัญญะ เป็นธรรมะ ควรให้มีควบคู่เสมอกันไป จะขาดเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ได้ เพราะบุคคลผู้มีสติ และสัมปชัญญะ เข้ากำกับย่อมประพฤติ กายวาจาใจ ในทางที่ถูก นำความดีงาม ความเจริญ ให้เกิดแก่ตนและผู้อื่น จึงได้นามว่าเป็นธรรม มีอุปการะมาก โดยเนื้อความสติ ได้แก่ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทย่อมทำให้บุคคล ของโลก และสมัย อันเปลี่ยนแปลงเป็นไปอยู่ ทำให้เป็นกาลัญญู รู้จักกาลอันควร ไม่ประกอบกิจ ให้ผิดกาลเทศะ สามารถพูดทำให้เหมาะเจาะ สมควรแก่เวลา ไม่ปล่อยให้กาลเวลา ล่วงเลยไปโดยไร้ประโยชน์ ส่วนผู้ประมาท ปล่อยสติให้เผลอเลอ ย่อมทำกรรมไม่ดีได้ เพราะความมัวเมา เป็นเหตุไม่ให้มองเห็น ความเสียหรือทางแห่ง ความเสื่อม ไม่ประกอบกิจอันเป็นหน้าที่ แม้ทรัพย์สมบัติ อิสริยยศของเขา จะมีมากสักเพียงไร ก็ต้องพลันผันเข้าสู่หายนะ โดยลำดับกาล ตอนนี้ก็พึงเห็นอุทาหรณ์ได้จาก มหาธนเศรษฐี เศรษฐีบุตรผู้มีทรัพย์มรดก ถึง 80 โกฏ แต่ว่าขาดสติ ไม่รู้จักยับยั้งใจของตน ใช้จ่ายทรัพย์โดยไม่มีสาระ อันใด มัวเมาในการดื่มบ้าง ในการฟ้อนบ้าง อันเป็นอบายมุข จนทรัพย์นั้นหมดไป โดยไม่รู้สึกตัว ในที่สุด ก็ต้องขายเรือนของตน เที่ยวขอทานอาศัยฝาเรือน ของผู้อื่นดำรงชีวิตอยู่ เป็นเหตุให้สมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสติเตียนไว้ว่า อาจริตวาอัปรมจริยะ อลัตตาโยปเนตนัง ชินโกจาวชายันติ ที่นามัชเชวปัลลเว ความว่าคนพาลทั้งหลาย ไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ได้ทรัพย์ ในกาลแห่งตน ยังเป็นหนุ่มสาว เขาต้องซบเซาอยู่ดังนกกระเรียง นกกระเรียนแก่ มีขนปีกสิ้นไปแล้ว ซบเซาอยู่ในเปลือกตม อันมีปลาสิ้นแล้ว ฉะนั้น ส่วนผู้มีสติไม่ประมาท ย่อมงดเว้นจากความชั่วต่างๆ และสิ่งที่เป็นทางแห่งความเสื่อม หรือกรรม ที่บัณฑิตติเตียน ประกอบกรรมดีที่เป็น ประโยชน์ตนและผู้อื่น โดยส่วนเดียว มีการเลี้ยงชีพโดยธรรมเป็นต้น ย่อมไม่เสื่อมจาก ทรัพย์สมบัติ อิสริยยศและบริวาร ซ้ำจะพยุงตนให้เจริญขึ้น โดยลำดับกาล เพราะเหตุนั้นพระบรมศาสดาจารย์ จึงตรัสสรรเสริญ ผู้เช่นนั้นไว้ว่า ด้วยคาถาประพันธ์ว่า อุตตานรโตสติมโต สุจิกัมมัสสะ มิสัมมการิโน สัญญัตตัสสะจะธรรมชีวิโน อัปปมัตตัสสะ ยโสภิวัตติ ความว่ายศย่อมเจริญ แก่บุคคลผู้มีความเพียร มีสติ มีการงานอันสะอาด ใคร่ครวญแล้วจึงทำ ระวังดีแล้วเป็นอยู่โดยธรรม และไม่ประมาทดังนี้ ยิ่งกว่านั้นบุคคลผู้มีสติ ตรึกตรองคอยระวังสำรวม ป้องกันความประมาท และเลอหลง ให้เสื่อมถอย น้อยลงจากสันดานได้แล้ว แต่นั้นก็จะเริ่มทำความเพียร เพื่อจะกีดกันบาปอกุศล ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นได้ ละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เสื่อมสูญไป และเพียรทำบุญ กุศล ส่วนชอบที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้นมา อบรมบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ให้แก่กล้ายิ่งขึ้น ไม่ให้เสื่อมสูญไป ข้อนี้ด้วยสมด้วย เทศนาในที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงแสดง แก่ภิกษุทั้งหลายไว้ว่า นาหังภิกขเวอัญญัง เอกธัมมังปิ สมนุปัสสามิ เป็นอาทิความว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็น ธรรมะอย่างอื่น แม้อย่างหนึ่ง นอกจากความไม่ประมาท คือความไม่อยู่ ปราศจากสติ ซึ่งเป็นเหตุยังกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และยังอกุศลธรรมทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นแล้วให้เสื่อมไป เหมือนความไม่ประมาทนี้เลย เมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้ว กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ก็จะเกิดขึ้นมา อกุศลธรรมทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมาแล้วย่อมเสื่อม ถอยลง ดังนี้ อาศัยพระพุทธพจน์นี้ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นโดย แจ่มแจ้งว่าความไม่ประมาท หรือความไม่ปล่อยสตินี้ เป็นทางดำเนิน ของสัตว์ ถึงความหมดจดแห่งกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม คือความละบาปบำเพ็ญบุญกุศล ให้มากพูนขึ้นในสันดาน เพื่อให้เป็นฐานที่ตั้ง แห่งประโยชน์สุขในทิฏฐธรรม และสัมปรายภพ อันหนึ่งสติคือธรรมชาติ เป็นเครื่องระลึกนี้ เมื่อให้ระลึกเป็นไปในอารมณ์ ที่ควรระลึกถึง10ประการ มีพุทธานุสติเป็นต้น อันเป็นอารมณ์ แห่งกรรมฐาน ข้อหนึ่ง ถึงแม้จะหลับอยู่ ก็ชื่อว่าตื่น ถ้ายังตื่นอยู่ก็ชื่อว่าตื่นอยู่ ด้วยดี ดังพระโอวาท ที่สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงประทานไว้ว่า สุปมุตตังปมุจฉันติ สดาโคตมสาวกา เยสังทิวาจระโตจะ นิจจังพุทธคตาสติ เป็นนาทิ ความว่าสติของชนเหล่าใด ไปแล้วในพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นนิจ ทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวก ของพระสมณโคดม ตื่นอยู่ ตื่นแล้ว ในกาลทุกเมื่อดังนี้ การนึกน้อมใจในอารมณ์เช่นนี้ สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแสดงทรงสรรเสริญว่า เป็นอนุสตานุตริยะ การระลึกอย่างยอดเยี่ยม โดยในแห่งอนุตริยสูตร ว่าโยจะโคภิกขเวตถาคตังวา ตถาคตสาวกังวา อนุสรติ นิวิตเปนิวิตสัตโต นิวิตเปโม เอกันตคโตอภิปสันโน เอตดานุตริยังภิกขเว อนุสรตีนัง เป็นนาทิ ความว่าภิกษุทั้งหลายบรรดา ความระลึกถึงพระตถาคต หรือสาวกของพระตถาคต ของผู้มีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักตั้งมั่น มุ่งลงเป็นหนึ่ง เป็นผู้เลื่อมใสยิ่ง นี่แหละเป็นยอดเยี่ยม ไม่มีความระลึกอื่น อย่างอื่นยิ่งไปกว่า เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อก้าวล่วงความโศก วิไลลำพันธ์ เพื่อถึงความดับสูญ แห่งทุกขโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรม เพื่อตรัสรู้พระนิพพานแห่งสัตว์ทั้งหลาย ในอินทรียสูตรนี้ กล่าวสรรเสริญยกย่องคุณธรรม คือสติว่าเป็นใหญ่ ในอันยังกิจประโยชน์ แห่งชนนิกร ให้สำเร็จโดยได้โดยเรียบร้อย เป็นไปเพื่อความหมดจด แห่งการงาน เป็นไปเพื่อวุฒิคือความเจริญ ไม่ตกไปในหนทางแห่งความเสื่อม ทำสัตว์ให้มัวเมา ในภาวะแห่งตน ดังนี้ จึงได้นามว่าสตินทรีย์ อินทรีย์คือสติ มีนัยยะดัง ที่ได้ แสดงมา แสดงพระธรรมเทศนามา ด้วยประการฉะนี้
ท่านสาธุชนทุกท่านครับ พระธรรมเทศนาที่ทุกท่านได้สดับรับฟังจบไปแล้วนะครับ องค์ พระเถระผู้แสดงพระธรรมคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโมลีครับ สำหรับวันพระหน้าตรงกับวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนครับ